รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ คณะเทคโนโลยีสื่อสารมวลชนจัดโครงการปัจฉิมนิเทศนักศึกษาฝึกประสบการณ์วิชาชีพสหกิจศึกษาหลักสูตรเทคโนโลยีสื่อดิจิทัล
เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ โรงภาพยนตร์ชั้น สอง คณะเทคโนโลยีสื่อสารมวลชน มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี จังหวัดปทุมธานี ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ประภาพร ดลกิจ คณบดีคณะเทคโนโลยีสื่อสารมวลชน เป็นประธานโครงการปัจฉิมนิเทศนักศึกษาฝึกประสบการณ์วิชาชีพ หรือสหกิจศึกษา หลักสูตรเทคโนโลยีสื่อดิจิทัล หรือ ดี เอ็ม ประจำภาคการศึกษาที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สาขาวิชาเทคโนโลยีทางภาพและเสียง คณะเทคโนโลยีสื่อสารมวลชน โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์สุพรรณิกาย่องซื่อ รองคณบดีฝ่ายวิชาการ และคณาจารย์หลักสูตรเทคโนโลยีสื่อดิจิทัล หรือ ดี เอ็ม รับฟังการนำเสนอสรุปโครงการสหกิจศึกษาของนักศึกษาชั้นปีที่ สี่ ทั้งนี้ยังได้เปิดโอกาสให้นักศึกษาชั้นปีที่ หนึ่ง หลักสูตร Creative Media Technology หรือ ซี เอ็ม ที นักศึกษาชั้นปีที่ สอง และ สาม หลักสูตรเทคโนโลยีสื่อดิจิทัล เข้าร่วมรับฟังการนำเสนอด้วย เพื่อเตรียมความพร้อมในการฝึกประสบการณ์วิชาชีพ หรือสหกิจศึกษาของตนเองต่อไป ดาริสาตระกูลเง็กทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ